อยู่สามคน
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลมาดูป้าทานข้าวนะคะเอฟ
ป้าดาบอกว่า ชายน้อยไม่หยุดเหงา ป้าบอกให้ปล่อยวัวเลย
ซี
รับรอง
ป้ากำลังกินข้าวแซ่บๆมื้อเช้า
ปล่อยวัว
ปล่อยวัวเลย
คลายเหงาไง
คราวที่แล้วหนึ่งวันหนึ่งคืนคราวนี้อาจจะเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
อ่า อ่า
ไม่กล้าไม่กล้า อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบเหงานะ
ไม่กล้าให้ค่าสายตา
เลือกเอาจะปล่อยงัวหรือปล่อยหมาเลือกเอาเลย
เออ
ถ้าปล่อยหมาก็จะไวหน่อยมันวิ่ง
โอ้โหนี่ไม่ สุดยอดเลย
ทุกวันนี้ผวาตลอดแล้วเผลอๆแล้วอุ๊ยวัวยังอยู่ไหม
แป๊บเดียว
วัวยังอยู่ไหมต้องคอยดู
เพราะว่ามีประสบการณ์แล้วไง
เออแล้ว ไอ้พี่พี่แก
ไม่คลาดสายตานะ
อันนั้นหรือเปล่าที่ว่าเย็บเย็บไอ้ตะข่ายสีฟ้าน่ะคือแล้วแกเย็บไหมได้คุยหรือเปล่า
ก็เอาไปกินมาเป็น
ต้องถามย่า
ฮะย่า
ย่า
สรุปเลยว่าไอ้ไอ้ตะข่ายสีฟ้าน่ะได้ทำหรือเปล่า
นิดบอก
อ่า
เขาเอาอันแผงอันเอาหลอดไฟมาแล้วนะคะไม่ได้นี้
อ๋อเดี๋ยวเขาจะซื้อมางั้นอ่ะ
อืม
ไฟโซลาร์เซลล์
แต่มันมีแมงมีอะไร
มันเอาไฟไรยุ่งแล้วนะมัน
มันมีอยู่แล้วแมง
เออ
เอาซื้อมาเสริม
ให้ก็เติมให้ให้วัวไป
คือเขาเอ็ดหลังคาอ้อนั่นนะหลังคายืนอ้อมองดังไฟมองไปเหลือมันกับมันเป๊ะ
มันเปียกมันเปรี้ย
แอนกินยังอ่ะ กินข้าวยัง นี่ไงกับข้าว
จะไปกินกลางทาง
กินอะไรกันค่ะ
กินเซเว่น
กินกันจ้ะเสือ
มันมัน
เสือไม่อยากถามเลยเนี่ย
มันเช้าเกินไป
ข้าวเด็กเซเว่นเซเว่น
ใช่บางคนเขาไม่เน้นกินเช้ามัน
ต้องอุดหนุนเขาก่อน
เขาเด็กเซเว่นเขาเด็กเซ
เช้าเกิน
เขาเด็กเซเว่น
เว่น
เป็นทำตัวเป็นมินน้อยไปได้
มันเป็นอาร์มินน้อยไง
ไม่เสือบางทีเขาไม่กินเช้า
อร่อยบ่ป้า แซ่บแซ่บ
คือท้องยังไม่รับ
เป็นป้า
ทองยังไม่รับ
อืม
ไข่ต้มไหมยังน่ะ
ต้องเดียวกันกับของป้านี่แหละ
อ้าวบอกกล้องใคร
รุ่นเดียวกันเหรอ
นี่เอฟ
เอาข้าวมาจากใครกินได้สามสี่วันน่ะ
ซีเหยาะ อร่อยนะนี่ นี่แบบไม่ต้องใส่อะไรเลยฮะ
ยาบอกว่าแกจะไปเพิ่มโม่ไปแล้วไปกินกับมีเลย
อร่อย อ้าว
ยิ่งอุ่นยิ่งอร่อยยิ่งนิ่ม
อืมอร่อย
อืม
มื้อเช้าเสือพาไป
<laughs>
มันชื้น
แป้งเลยไม่นานมาเนี่ย
มันทาครีมด้วยไง
หาทาครีมด้วย
อืมตามตอกตามมุมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขารอนะเดี๋ยวนี้
อ้าวนี่ไปอาบน้ำก่อนกุญแจไปให้ลูกชายเจ้านี่
เดี๋ยวนี้เขารอ
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปื้ดไปรถตู้
บอกอันนี้
อย่านะอย่านะ
บอกอันนี้ไม่ยอม ไม่ยอมตื่น
คลิปปังทุกคลิปเลยนะลูกชายนะ
ว่าไปทำงานเอาไปถึงไม่ขอไม่ถ่ายก็ยังฟัง
อืม
ก็แบ่งกันนะไอ้มืดข้างบนลุงเสือข้างล่าง
แบ่งกันแล้ว
บอกไอ้มืดแล้วตอนนี้บอกลุงเสือให้ลุงเสือบอก
มาแล้วพี่ตายว่า
มาแล้ว ฮะโอ้
อายุยืนจริงๆ
อายุยืนเลย โอ้ ยโอ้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 ยหยอกแม่ละหยอกมัน อะไรมาถึงแม่ปอกอะไรไว้ให้กินเลยน่ะ
มันก็มาเองคนละ
บอก
มัน
อ้าวนึกว่าแต่แม่ปอกให้โอ้
มันเอามาเอง
ก่อนเดินทางนะคะข้าว เหนียวไข่ต้ม
อาหารเช้าป้า
นี่แหละของแซ่บ
ป้าเอาเลยเกลือ
เมื่อคืนนี้แม่ดาก็กินไข่ต้มหนึ่งใบกับข้าวต้มสองสามห่อ
ข้าวต้มไข่ต้มทรงพลัง
อืม ใส่กินใส่ซอสแม็กกี้ก็แซ่บเด้อไม่แค่ข้าวเหนียวที่เฉยก็แซ่บ
ไข่ ไข่สุกห้าสิบห้าสิบ
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อไข่ยางมะตูม
ไข่ยางมะตูม
ไม่ตูมแล้วเนี่ย
เสือมากินข้าว เกลือโรยเกลือ
วันนี้ชายน้อยไปเหรอชายน้อย
ดูรองเท้าก่อนไม่ต้องถามดูรอง้เท้าก่อน
โอ ยดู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 
รองเท้าจะสีสันมากล่อล่อสายฟ้า
เออรองเท้าที่ เอฟ ซี ส่งมาให้สวยมาก
สวยสวย
เออใครนะ
อ่ะ
ป้าบัว
ป้าบัวส่งรองเท้าให้เสือสวยนั่นเขาใส่เลย
เขา แบบว่าเลือกสีให้
ไม่ได้เลิกแล้วมันเป็นสีนี้
แบบ มันสวยนะ
อยากได้
เป็นสีที่เสือชอบ
ใส่ใส่สีฟ้าเข้าใส่เสื้อสีฟ้าเข้าไปก็เข้ากันแล้ว
สวยนะ
อืม
เออ
น่าอร่อยนะป้า เป็นตาแซ่บกิน
ป้าดาไปกินไหม
เนี่ยเออ
อืมกินตอนไหนก็ได้เราน่ะ
หลายๆคนเด้อจึกแซ่บ
พี่วัดไปส่งปุ๊บพี่วัดย้อนกลับ
อืม
เช้ามาเนาะ
มา
นึกว่าแต่ไปกิน
ไปเลยไปเลย
กินตอนไหนก็ได้
ไม่กลับมาหรอก
อีกอันนึงอะไรน่ะ
จะ จะย้อนมาจริงๆเหรอ
ให้เราเอา
จะมาทำอะไรอ่ะ
เดาเหรอเดาใจเหรอ
ไม่ดับใจ
อืม
ไม่ได้ต้องมารับไปที่บ้านกับเผื่อ
เสือป้าที่บ้านปุ๊นะคะ
คือความตั้งใจใช่ไหม
จ้ะ
เราไม่ใช่ยังไปถึงบ้าน
แล้วเราก็อยากจีเอ็นป้าดานะคะอยู่
กำลังไปลอยไปนอนก็ได้ไปรอน่ะ
นะคะเพราะว่า เพราะพอจะอยู่ทำงาน
ถ้าไปไม่ไปพร้อมก็ได้เด็ดสามไปข้างหลังก็ได้
อืม
เกรงใจเด็กๆนะ
อุ้ยเด็กน่ารักมาแล้วเสือเสือเล็กก่อนเสือเล็กเล็กแป๊บนึงเด็ก
โอ้ย รอไปจ่อย
เด็กที่ไหน
น่ารักมา นี่ไงเด็กน่ารักนี่ไง
ตาล้มลุก
นี่
ดูกระตาลมลุก
ไม่น้องแอนก็อย่างนี้มันน่ารักดีเออ
ไข่ต้ม
ลูกสาว
เอาไปซื้อปิ้งแล้วระหว่างทางก็ได้แต่พอดีค่อยนั่งรอ
ฝากบอกป้าด้วย ฝากเยี่ยมอ๋อแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
เพราะวันนี้เราจะตีตัวตัวน
ฮะ
ตีตัวนอน
ที่ตัวนอน บรรยากาศก็ดีนะฝนตก
มันไม่ได้มีใครห้ามหรอกเพราะว่าไม่ได้ขับรถอยากนอนที่ไหนก็นอน
เออนอนเลยนอนบนรถไปเลยน้องแอนเลย เออ
ตีตัวนอน
อืม
ย่าก็กำลังอุ่นข้าวต้มอยู่
อืม ไข่ไข่ ไข่ อืม กินง่ายๆ
ไม่ใช่ไข่ยางมะตูมแต่เป็นไข่ลาวา
อืม
ไหล
แซ่บ ไข่ย่างมะตูมมันมันมันแซ่บ
วันนี้ไปรษณีย์มารับของนะวันนี้นะมันไม่มีใครอยู่ ให้เขามารับของ
เติมพลังก่อนเดินทาง
แดดมาก
ชายน้อยไม่อยู่ก็สวก็เหงาแล้วนี่สามเท่านี่
อันนี้ชายน้อยกว่านี่
เออ
จะก็เลี้ยงวัวไปจะยากอะไรเราจะเหงาอะไร
เอ
เออ
งั้นก็
อ
ไม่มีอะไรเหงาเลย
ทำวัวหายอีกก็ได้
ฮะ
ทำทำวัว
ไม่มีอะไรเหงา
วัวก็มี
หายอีกมันก็เหงา
เลย
ให้เลี้ยงอยู่ใน
เลยแหละ
ไม่เอาไม่เอาไม่
คอกกัน
เออตามหาวัวอ่ะ
เอาแล้ว คอนเทนต์นี่ไม่เอาแล้วป้า
ปล่อยปล่อยวัวให้หายไปก็เอาแล้ว
กินไม่ได้นอนไม่หลับ
อยู่สามคน
โอ้ยป้าดาบอกว่า
มันทางรั่วเหรอ
ชายน้อยไม่อยู่เหงา
หายเหงา
ฮะไปบัว
หายเหงา
ปล่อยวัวให้มันหายแล้วก็ค่อยตามเอา
คราวที่แล้วหนึ่งวันหนึ่งคืน คราวนี้อาจจะเป็นอาทิตย์หรือเปล่า
อืม
ไม่กล้าไม่กล้า
เออ
บันเทิง
อย่าเล่นกับระบบอย่าเล่นกับระบบเหงานะ
ไม่กล้าให้คลาดสายตา
อืม
เลือกเอาจะปล่อยงัวหรือปล่อยหมาเลือกเอาเลย
เออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ถ้าปล่อยหมาก็จะไวหน่อยมันวิ่ง
โอ้โหนี่มัน สุดยอดเลย
ทุกวันนี้ผวาตลอดแล้วแต่เผลอๆแล้วอุ้ยวัวยังอยู่ไหมเออ
แป๊บเดียวอ่ะ อืม
อุ้ยวัวยังอยู่ไหมต้องคอย
เพราะว่ามี
เออแล้ว
ส่ง
ประสบการณ์แล้วไง
ไอ้พี่พี่นี่แก
ไม่คลาดสายตานะ
อันนั้นหรือเปล่าที่ว่าเย็บเย็บไปตะข่ายสีฟ้าน่ะตัวแกได้เย็บไหมแกได้คุยเปล่า
เอา กินโอเค
ต้องทำย่า
ฮะ จ้า
ย่า
สรุปเลยว่าไอ้ไอ้ตะข่ายสีฟ้าน่ะได้ทำหรือเปล่า
นิดบอก
อืม
เขาเอาแผงเอาหลอดไฟมาแล้วแล้วเขาไปยิง
อ๋อเดี๋ยวเขาจะซื้อมางั้นอ่ะ
อืม
แผงไฟโซลาร์เซลล์
เผื่อมีแมนมีอะไร
มันเอาไฟอะไรอยู่มีอยู่แล้ว
เออ
ซื้อมาเสริม
ไม่ก็เสริมให้ให้วัวไป
แล้วเขาเอ็ดหลังคาอ้อนั่นละหลังคาหญิงอ้อมองดังไฟมองเหนือมันก็ไม่เป๊ะ
โอเค
ป้าตุ้มโฮมครัวกลางนะคะ
ไอ้เที่ยงอ่ะ
ตอนเช้านี้นะคะ
นี่ไง
ป้าแตนกินข้าวเช้า ตุ้มโฮมครัวกลาง แซ
กินกั่นได้เสือ
บๆเด้อจ้ะ
เสือไม่น่าถามเลยเนี่ย
มันเช้าเกินไป
อ๋อ
ใช่บางคนเขาไม่เน้นกินเช้า
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้กันเด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้า
เขาเด็กเซเว่นเขาเด็กเซเว่น
เป็นทำตัวเป็นมินน้อยไปได้
มันเป็นอามินน้อย
ไม่ไม่เ
ไม่
ไง
ขาเป็นอะไรนะ
เสือบางทีเขาไม่กินเช้า
เป็นน้ำมินน้อยหรือเปล่า
คือท้องยังไม่รับ
เป็นป้า
เป็นป้า